ดอกกุหลาบรวมร่างหุยกลายเป็นต้นเห็ดปั๊บปราบโอ้โหต้นไม้ใหม่ ตอนนี้ทีมของเราก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งจริงๆโอ้ยซอมบี้นักวิ่งออกมาแป๊บเดียวตาย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Plant Kingdom Rise of Zombie ผสานร่างพืชต่อสู้ฝูงซอมบี้นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการใช้พวกต้นพืชมีชีวิตชนิดต่างๆ ในการปกป้องผืนดินของเราจากพวกซอมบี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเกมแนว Tower Defense ปกป้องฐานอะไรประมาณนั้น เรียกพืชมา2ตัว แล้วก็รวมร่าง กลายเป็นพืชตัวที่2ตอนนี้ต้นพืชของเราค่อยๆยิงซอมบี้ครับผมจึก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 โอ้โหโอ้โหซอมบี้ติดพิษ เรียบร้อยระเบิดได้50เหรียญเฮ้ยมีซอมบี้ตัวใหญ่ รวมร่าง คราวนี้นี่โอ้โหซอมบี้ตัวยักษ์เฮ้ยต้นพืชเลเวล2รวมร่าง เป็นแบบว่าเหมือนดอกอาร์ติโชกอะไรสักอย่างหนึ่งเอาละโจมตีไป12โอ้ย แรงอยู่นะเนี่ย ไหวไหมเอ่ยต้นไม้ฟรี4ต้นจากพวกนางฟ้าเฮ้ยเริ่มโตอุ้ยเป็นเจ้าตัวนี้นั่นแหละพวกพืช จู่โจมตายซะเถอะเฮ้ยเอ้ยซอมบี้ เปิดการ์ดกันดูสิเฮ้ยจ๊บนี่ได้เพชรครับผมว้าวแล้วก็วิดอกไม้เลเวล2มาพลังโจมตีเร็วขึ้นจุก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 อุ้ยฝูงซอมบี้เฮ้ยตายอย่างว่องไวเงินคูณ2โอ้โหเงินบานนะผมจึกจึกจึกนี่พืชเลเวล2รวมร่างเลเวล3รวมร่างกัน อุ้ยกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โจมตีโคตรแรงเลยนะแล้วก็ต้นพืชถูกส่งลงมาเรื่อยๆค่อยๆเติบโต ผ่านแล้วเพื่อน ได้ต้นไม้เดี๋ยวเราก็ทำการเปิดช่องตรงนี้ วิประมาณ30วิโจมตีซอมบี้แบบชิวๆกันอีกแล้ว มีแบบว่าร้านค้าสำหรับการขายพืชเอาละเปิด พื้นที่ใหม่ เรียกพืชนะผมปราบ รวมร่างพืชชึบเลเวล4 2ตัวรวมร่างว้าวเป็นเหมือนดอกทานตะวันนะผม เราสามารถย้ายพืชมาจู่โจมแบบว่าไกลๆได้ด้วย32เฮ้อ โอ้โหซอมบี้เริ่มจะเยอะขึ้นนะ แต่ก็ยังแบบว่าสบายๆอยู่ เอาละเปิดตรงนี้ครับผมประมาณ5นาทีก็รอไปนะ ตายซะเรียบร้อยโอ้โหไอตัวนี้โดนแบบว่าลุมยำครับผม สบาย ดูสิได้เพชร ขอตัวละคร โอ้เลเวล4เลยนะเพื่อน สำหรับคราวนี้เราก็รวมกันเลเวล5ดอกไม้เลเวล5รวมร่างอุ้ยดอกกุหลาบ นี่ดอกกุหลาบเลเวล6ยิงกระสุนโจมตีรุนแรงครับผมโอ้แรงสุดๆไปเลยนะเนี่ย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ใกล้จะเจอกับเจ้าบอสกันแล้วนะ เอาละเรียกต้นพืชมารวมร่างกันต่อ ฟับฟราบ เจ้าซอมบี้แสนกระจอกโอ้รู้สึกมันวิ่งไวขึ้นนะอย่าประมาทนะเพื่อน เดี๋ยวจะตายได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stun ไปดิ โอ้เต็มเต็มหัวครับผมเอาละรวมร่างปราบ จากนั้นก็เฮ้ย ดูสิขอต้นไม้4ต้น มาเลยจ้าโอ้ รีบๆกระตุ้นให้มันออกจากต้นฟึบฟรึบฟรึบโอ้มีแต่ตัวเทพๆเดี๋ยวเราก็จะทำการรีบเปิดช่องใหม่ๆกันนะเฮ้ยไอตัวยักษ์ทั้ง slow ทั้ง stun วู้ สบายสบายเลยนี่อ่ะจึ๊บ ตอนนี้ก็มีแบบว่าเลเวล3 2 4 6เจ้าตัวใหญ่มาอีกแล้วเพื่อน โจ สุดยอดคราวนี้จะได้อะไรหุยเลเวล5แล้วก็นี่ 2,000 เฮ้ยเจ้าบอส มีเจ้าบอสมาแล้วเพื่อน จู่โจมเจ้าบอสซอมบี้โอ้โห ซอมบี้ซันตาคลอสอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ธรรมดาจริงๆรีบๆรวมร่างต้นพืชฟราบฟราบเฮ้ย ไหวไหมเอ่ยท่าทางจะโหดอยู่นะจึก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  ทั้งติด stun ทั้งอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราก็ชนะแน่นอนโอเค รวมร่างดอกทานตะวันไอ้เอาไปทิ้งเฉยโอ้โหโคตรสวย ทิ้งลงถังขยะ บ้าไปแล้วได้ดอกทานตะวันคืนมา1ต้นเอาละมาได้โอ้โห4ต้นนะผมปึ๊บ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 เฮ้ยนี่มันซอมบี้ตัวใหม่เปิดพื้นที่ใหม่หน่อยสิเอาละใช้10เพชร นี่เปิดไป2ที่แล้วก็คราวนี้นี่ท่าทางจะต้องใช้ต้นไม้เยอะๆในการกำจัดมันมาเลยจ้าต้นไม้ปะปราบดอกกุหลาบรวมร่างหุยกลายเป็นต้นเห็ดนี่เป็นจอมเวทโอ้ยิงพลังสายฟ้าคราวนี้โอ้น้ำมันอะไรวะเนี่ยไหนดูห้องแลบหน่อยสิ ตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนร่างเจ้าตัวเลเวล2อย่างนั้นเหรอ แล้วก็กลายเป็นตัวแบบนี้เลยนะห้องแลบอะไรก็ไม่รู้งงๆนิดหนึ่งตอนนี้ก็เนี่ยผมดูโฆษณาเพื่อทำให้ Attack Speed 2 เท่าเอาละตอนนี้ก็มารวมร่างปรับปรับปรับเริ่มจะได้ทีมต้นไม้กลับมาแล้วนะอ๋อรู้สึกว่าคราวนี้เฮ้ยเสกออกมาเป็นตัวเลเวล2เลยเพื่อนอู้ยอดเยี่ยมที่สุดสบายสบายเลยแบบนี้ นี่โอ้โหขนาดแบบว่าเป็นต้นไม้ของ นางฟ้านี่ก็เป็นเลเวล2เลยนะโอ้โหโอ้โหถ้าแบบนี้นี่ยอดเยี่ยมครับผมเดี๋ยวเราจะรีบไปให้ถึงเจ้าบอสตัวต่อไปกันเลยนะมาอีก4ต้นปั๊บปราบโอ้โห รวมกันกระจุยกระจายอุ้ยผ่านแล้วเพื่อนนี่คืออะไรเอ่ยโอ้โห ต้นไม้ฟรีเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรออ๋อ มีแบบแบบนี้ด้วยนะเฮ้ยมีแบบว่ารวมแบบอัตโนมัติกันด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูสิต้นไม้รวมกันมาเลยจ้ารวมร่างต้นพืชโอ้ยประสานกันแบบว่าโคตรเยอะ นี่ออกมาอีก มากๆครับผมปั๊บปราบโอ้โหต้นไม้ใหม่ต้นพืชใส่แว่นโอ้โหเฮ้ย แม่ยิงโคตรไวครับผมเจ้าตัวนี้ขอดูหน่อยสิ รู้สึกว่าตัวเห็ดจะทำให้ศัตรูช้าลง1วิได้ส่วนเจ้าตัวเลเวล8 double damage โอกาส 11% โหดร้ายสุดๆตอนนี้โคตรแรงครับผมพลังจู่โจม160โอ้โหเอาเลยจ้ารวมอีก4ต้น แล้วก็เรียกมาเพิ่มครับผมโอ้โหกลุ่มต้นไม้ถล่มซอมบี้โอ้ โคตรมันนะผมแม่ยิงแบบโหดสุดๆโอ้โห แม่เมื่อไหร่จะเจอเจ้าบอสวะเนี่ยใกล้แล้วสินะเอาละตอนนี้นี่เราก็แบบว่าโอ้ กำจัดมันเสร็จสิ้นได้ น้ำยาอันนี้ใหม่อีกแล้วเอาละห้องแลบครับผมปริงคราวนี้จะกลายเป็นตัวเลเวล3ทันทีเลยนะมี skill กันด้วยเหรอเฮ้ย skill ฟรีจึ๊บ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  บวก damage 100% มาอัปเกรด skill ใช้เพชรในการอัปเกรดโอ้โห ถ้าแบบนี้นี่โจมตีแรงขึ้นแบบโคตรๆเลยนะเฮ้ยซอมบี้ไม่ทันจะออกมานี่ตายหมดดูสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอตัวนี้ มาเลยจ้ารวมร่างได้ดอกทานตะวันปึ๊บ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  นี่โอ้โห ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ทีมของเราก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งจริงๆโอ้ยซอมบี้นักวิ่งออกมาแป๊บเดียวตายมาแล้วก็อุ้ยต้องเปิดหาน้ำยาเพิ่มคำเตือนเจ้าบอสออกมาแล้วเพื่อนโอ้ยจะเป็นตัวอะไรเอ่ย ซอมบี้เป็นตัวแบบว่ารังสีนะครับผมตอนนี้เรียกออกมารวมครับผม มารวมร่างอุ้ยต้นพืชว้าวตัวอะไรวะเนี่ยโหดสุดๆอย่างกับเจ้าหญิงแม่เจ้าหญิงต้นพืชอย่างนั้นเหรอเฮ้ยโคตรโหดตายซะ ทีมนี้ไม่ธรรมดาโอเคนะครับผมก็สำหรับในตอนนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะก็มาแนะนำให้ดูว่าเกมนี้นี่ค่อนข้างจะสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะแนวปกป้องฐานเพลินๆถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ